ฮัลโหล สวัสดีครับผมอยู่ในเกม Once Human นะครับผมโอเคครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Deviation เจ้าตัว PYRO DINO นะครับ หน้าตาจะเป็นยังไง มาดูกันเลยนะครับ ผมกดผิดอีกแล้วไม่ชินสักที อ่า ส่วนหน้าตาน้องเจ้า Deviation PYRO DINO จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่า เจ้าตัวสีแดง ต่างจากเจ้าตัวเชฟตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นทำอาหารได้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสายต่อสู้นะครับ อ่า โอเค ส่วน ความสามารถจะเป็นยังไง โอเคครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับ เจ้าตัวไดโนนะครับ เราจะมาดูกันที่ความสามารถแรกกันเลยนะครับ ความสามารถแรกนะครับ เจ้าพาราไดโนนะครับ ความสามารถแรกจะเป็นการเมื่อคุณเรียกออกมาแล้วอ่ะ จะกำหนดเป้าหมายโจมตีครับ โดยการโจมตีของเจ้า Deviation ตัวนี้จะเป็นการพ่นลูกไฟใส่ศัตรูครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับท่าแรก อ่า มาต่อที่ท่าที่สอง ท่าที่สองนะครับ เมื่อคุณเรียกเจ้า Deviation ตัวนี้ออกมาน้องจะทำการโจมตีเป้าหมายโดยอัตโนมัติ โดยเลือกจากกา โดยเลือกจากศัตรูที่อยู่ใกล้ที่สุด พร้อม buff เมื่อคุณโจมตีด้วยธาตุไฟครับ จะเพิ่มความเสียหาย ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แถม เมื่อศัตรูติดสถานะเผาไหม้นะครับ แล้วเจ้าตัวพาราไดโนเนี้ยโจมตีไปโดนนะครับ จะทำการระเบิดหนึ่งครั้งครับ อ่า แนะนำนะครับสำหรับคนที่เล่นปืน พวกสายไฟนะครับ สาย burn ในวันนี้แล้วเจ้าตัวนี้ไปใช้จะ boost damage ได้เยอะมากนะครับ อ่ะ แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าปืนไหนเป็นปืนไฟนะครับ ให้คุณเข้ามาที่นี่บูปินนะครับ แล้วคุณก็มาสมมติ เอ เค ไฟใช่ไหมผมที่ผมบอกว่ามันจะเป็นยังไงนี่ ให้คุณมาชี้ เอาเมาส์มาชี้นะครับ แล้วดูมาดูที่คุณสมบัติปืนนะครับ นี่ครับ เมื่ออย่าง เอ เค เนี้ย เมื่อคุณโจมตีครบเจ็ดครั้งอ่ะ จะติดสถานะเผาไหม้นะครับ อ่า แค่นี้นะครับ เนี่ย ให้คุณ เนี่ยคำว่า burn เนี่ยคือ มันเกี่ยวกับการเผาไหม้แน่นอนครับ นี่คือปืนไฟแน่นอนครับ อ่า อย่างถ้าเป็นสการนี้ก็จะเป็นสายฟ้านะครับ อ่า โอเค ส่วนผมที่ใช้ เค พี ดี จะมารีวิว เค พี ดี แล้วก็พร้อมน้องพาราไดโนครับ จะเป็นปืนนี้ที่ผมจะมารีวิวนะครับ มีโอกาส สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อยิงออกไปจะติดศัตรูจะติดสถานะเผาไหม้นะครับ พร้อม ถ้าฆ่าศัตรูที่ติดสถานะเผาไหม้นะครับ จะทำการระเบิด แล้วสร้างความเสียหาย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า โอเคนะ แล้วก็นี่มันมีบวกความสามารถธาตุไฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้ที่ผมจะมารีวิว ส่วนการใช้งานน้องจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับผม อ่า ครับ สำหรับความสามารถแรกก็จะเป็นการปล่อยลูกไฟออกไปนะครับ เมื่อศัตรูอยู่ระยะไกลก็จะเป็นการปล่อยลูกไฟแบบนั้นนะครับ อ่า โอเค ส่วนถ้าศัตรูอยู่ใกล้ก็จะทำการพ่นไฟแบบนี้นะครับ อ่า ถ้าอยู่ไกลพ่นลูกไฟ อยู่ใกล้พ่นไฟนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับสำหรับอันแรก โจมตีประมาณนี้นะครับสำหรับการพ่นไฟนะ อ่า นี่ประมาณนี้ครับ เห็นไหม เมื่อติดเมื่อติดสถานะเผาไหม้น้องจะทำการโจมตีแล้วมันจะระเบิดหนึ่งครั้งนะครับ ดู damage ดีๆนะครับ อ่า เห็นไหม damage แรงนะครับ เกือบหมื่นเลยนะ อ่าเดี๋ยวเทียมไปดู นี่เห็นไหมมันติดสถานะเผาไหม้จะทำการระเบิดหนึ่งครั้ง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับความสามารถเดี๋ยวต่อไปจะเป็นการวิธีการหาน้องนะครับ โอเคครับสำหรับวิธีการที่จะได้เจ้าพาราไดโนมานะครับ ได้จากการลงดันนี้นะครับ อ่า ดันนี้อยู่ตรงไหนครับ อยู่เปิด map ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับเลเวลยี่สิบห้านะครับ อ่า นี่ครับ ไซโล ชื่อตามนี้นะครับ จำชื่อไว้ อ่า โอเคครับ ผมได้จากการเล่นโหมด hard นะครับ ถ้าโหมดธรรมดาจะได้เป็นตัวเขียว ถ้าเป็นโหมด hard จะได้เป็นตัวสีแดงนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้ โหมด hard ก็นี่ครับ โหมด hard แต่เล่นให้ดูนะครับ ไปครับ ก็เมื่อคุณลงมาครับ ก็เดินให้ให้วิ่งมาตามผมเลยนะ เคลียร์อะไรเสร็จปุ๊บ ยิงใครแตกเสร็จประตูจะเปิด ให้คุณวิ่งมาตรงมาลิฟต์วิ่ง วิ่งตรงมาที่ลิฟต์เลยนะครับ นี่ลิฟต์นี้นะครับอ่าไม่จำเป็นต้องฆ่ามอนนะครับคุณเปิดเข้าไปเลย
ครับเจ้าพาราไดโนจะอยู่ตรงนี้นะ อ่า
แต่ถ้าคุณจะเคลียร์มอนก่อนก็ได้นะครับ
เปิดลิฟต์นี้ก็ลงไป
ถ้าเคลียร์มอนก็ดีครับ จะได้ไม่ต้องมาโดนระเบิดแบบผมแบบนี้นะ อ่า โอเค มานี่ครับ คุณเข้าลิฟต์ก็ลงไปครับ มันจะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นให้ฆ่าบอสไอตัวเห็ดครับ ไอตัวหัวเห็ดนะครับ น่ะ ประมาณนั้น เมื่อฆ่ามันเสร็จแล้วมันจะมีประตูวาร์ปออกมาครับ แล้วก็ให้คุณเข้าประตูนั้นไปได้เลยครับ ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปยิงมอนที่เหลือนะครับ
ต้องฆ่ามอน
เข้าประตูไปได้เลยครับ แล้วก็จะวาร์ปไปอีกห้องหนึ่ง ซึ่งในห้องนั้นอ่ะ มันจะ drop เจ้าตัวพาราไดโนนะครับ อ่า โอเค นี่คุณก็
เข้าห้องนี้ไป
กดอะไรเรียบร้อยเข้าไปประตูครับ แล้วมันจะพาไปอีกที่หนึ่ง
ฆ่าไป
อย่างในคลิปนี้ผมมาใช้เจ้า เค วี ดีเพราะว่าผมจะมารีวิว
มาแล้ว นี่ครับ
คู่กับเจ้าตัวไดโนมันครับปกติผมใช้
หายนะเรียบร้อยแล้วตรงนี้
เอ็ม พี เจ็ด นะครับ
นี่ครับให้คุณ
เอ็ม พี เจ็ดสายฟ้ายิงแป๊บเดียว
เล่นนี้ ผมฆ่าเจ้าตัวนี้ครับ
อ่านี่ครับก็ยิงไปเลยครับ มอนที่เหลือไม่ต้องสนใจแบบผมก็ได้
คุณฆ่าแล้วก็ไปยิง
แต่ว่าผมจะรีบๆไปเลยนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นนะก็เคลียร์มอนก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าผมอันนี้ผมมาทำคลิปเลยแบบเล่นแบบรีบๆให้ดูเลยนะ อ่านี่ผมจะตายแล้ว <coughs> ตายแน่ๆเลยว่ะ ไม่น่ารอด เดี๋ยวยิงไป มันก็ใกล้ตายแล้ว เรียบร้อยไม่เป็นไร ผมมีที่ชุบอยู่ แต่ว่ามันน่าจะตายนะเพราะว่าโดนไฟผมเผาอยู่อ่ะ
พยายามฆ่ามันได้
อ่า เดี๋ยวรอสักพักมันน่าจะตายเดี๋ยวประตูจะเปิดละ
พอตายปุ๊บมันจะทำการเสกประตูให้คุณเข้าห้องไปเลย
รอก่อน
ไม่จำเป็นต้องฆ่ามอนปล่อย
อ่า โอเคมันตายแล้วประตูเปิดแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้ ประตูจะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้คุณกดเข้าไปได้เลยครับ เข้าไปได้เลยไม่จำเป็นต้องกดอะไร
จะว่าไปที่นี่
เดินเข้าไปได้เลยนะครับ นี่มันจะวาร์ปมาห้องนี้ แล้วคุณก็มาดูอ่าอย่างผมที่เข้ามานี่มันไม่
เนี่ยครับเมื่อน้อง ถ้าไม่เกิดมันจะ drop อยู่ข้างๆ
drop นะเพราะว่าผมเพิ่ง ได้วันนี้มันสดๆร้อนๆเลยผมก็เอามารีวิวให้ดูเลยนะครับอ่า
จะไม่ drop ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ
โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ
น้องนะอ่า
ได้น้องมาครับแล้วก็
นี้ ครับ หมด hard นะครับแนะนำ
อ่า ของผมก็ได้ประมาณนี้ อ่า ผมขอจบการรีวิวสำหรับเจ้าพาราไดโนเพียงเท่านี้นะครับ
ไว้
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อรอดูคลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไรสำหรับวันนี้
ก็
สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
นี้เลยแล้วกันเป็น